เรื่องใหญ่จริง มีเรียนแฟนพีเคโพสต์ล่าสุดประเด็นนี้มีคนสะดุ้งแน่ จากที่มีเรียน อัคเซลการ์ดแฟนสาวพีเคปิยวัฒน์เคลื่อนไหวโพสต์ทิ้งประเด็นน่าสนใจไว้ว่า ข่าวที่ว่าใหญ่มีใหญ่กว่านี้อีก เตรียมป๊อปคอร์นปูเสื่อรอไว้เลย และบอกว่า "What makes a woman ideal?" และเธอมีความสัมพันธ์ดีๆบ้างไหม เคยรักใครโดยไม่หลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือในการหาเงินไหม หรือรักแค่ตัวเอง Self love or selfish เอาดีๆ ล่าสุดก็พบว่าสาวมีเรียนได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัว ได้เผยภาพและข้อความระบุว่า ให้มาชี้แจง ความผิดปกติของบัญชีบริษัทแต่ไม่มา อ้างไม่ว่าง แต่มีเวลานัดคนนั้นคนนี้กินขนม และบอกว่าวันนี้ให้ทนายโทรมา จริงๆแถลงต่อสื่อไปเลยดีไหมคะ คนของสังคมจะได้เข้าใจกันทั้งหมด ดูท่าแล้วข่าวจะใหญ่แน่นอนค่ะ ปูเสื่อรอไว้เลย หากมีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตข้อมูลทันทีเลยละค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ